คุณผู้ชมครับในที่สุดไกรทองสามารถที่จะช่วยตะเภาทองขึ้นมาจากถ้ำทองถ้ำแก้วได้สำเร็จ แต่ว่าการกลับมาในรอบนี้เธออาจจะยังไม่ปกติและเป็นใบ้หรือไม่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเผลอแป๊บเดียวครับลูกผู้ชายชื่อไกรทองทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เนี่ยก็ผ่านมาดำเนินจะเข้าสู่ตอนที่ สามสิบ แล้วนะครับถึงว่าค่ายสามเศียรเขาตีความและเล่าเรื่องน่าสนใจกระชับด้วยดูจากเรื่องราวที่นำเสนอนะคงอีกไม่นานก็น่าจะไปถึงตอนจบและจากภาพที่มีการเปิดเผยออกมานะครับถ้าเกิดว่านี่ไม่ใช่ความฝันเป็นการช่วยได้สำเร็จของไกรทองนะครับที่จุดเทียนชัยระเบิดน้ำนะฮะตูมตามลงไปในถ้ำทองถ้ำแก้วไปสู้กับชาละวันแล้วก็ช่วยตะเภาทองขึ้นมาได้เนี่ยจากภาพเนี่ยตะเภาทองก็ยังไม่ได้สติเลยแต่ว่าคนบนเมืองมนุษย์ก็เฮละโลดีใจกันใหญ่เลยดีใจสิลูกสาวรอดชีวิตเนี่ยทุกคนก็ให้กำลังใจเต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอ้างอิงจากที่ละครนำเสนอนะครับท่านอาจารย์เหราบอกแล้วว่าตะเภาทองเนี่ย โดนมนต์สะกดของชาละวันเข้าไปมีแค่สองเหตุผลที่จะทำให้เธอกลับมาปกติก็คือชาละวันต้องตาย สองต้องได้อาบแสงจากห้องแก้ววิเศษนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตะเภาทองก็เคยได้รับมาแล้วก็เห็นผลไปแล้วแต่เธอน่าจะโดนมนต์สะกดอีกแหละเพราะว่าจากที่เราเห็นนะครับว่าตะเภาทองเขารู้ว่าเดี๋ยวจะมีมนุษย์ลงมาเนี่ยเขายังจำไม่ได้ว่าเป็นไกรทองซึ่งไอตอนที่เขาโดนแสงอะจากห้องแก้ววิเศษอะเขาจำได้แล้วแต่ว่ารอบเนี้ยเอ้ารู้ไหมว่า ว่าเป็นใครยังถามท่านปู่รำไพนะท่านปู่ก็ยังไม่ได้ตอบแบบจริงจังแต่บอกว่าจะมีผลถึงความเป็นความตายของชาละวันแล้วก็ทำทองทำแก้วนั่นอาจจะหมายถึงว่าตะเภาทองน่าจะ ยังถูกมนต์สะกดอยู่ เพราะว่าหลังจากนั้นเองตะเภาทองก็ยังแบบเออมีท่าทีที่ดีแล้วก็รักใคร่กับกับชาละวันอยู่นะครับฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นมาดินก็เลยมองว่าน่าจะยังไม่ปกติน่าจะรู้ว่าเออเขาคือเมียของชาละวันนะเขาอาจจะงงๆอุ้ยผู้คนเยอะแยะไปหมดจนกว่าชาละวันจะตาย หรือได้รับแสงจากห้องแก้ววิเศษซึ่งไม่น่าจะ เป็นในรูปแบบนี้น่าจะต้องมีการฆ่าชาละวันฉะนั้นถ้าเกิดช่วยขึ้นมาเขายังไม่สามารถที่จะสื่อสารกับใครได้หรืออาจจะเป็นใบ้เนี่ยไกรทองก็ต้องตามลงไปฆ่าชาละวันหรือว่าอาจจะมีการชิงตัวกันอีกมีการสู้กันอีกจุดนี้น่าสนใจเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะมีการนำเสนอยังไงนะครับและถ้าอ้างอิงย้อนกลับไปอีกนะครับอีกสองตัวอย่างละกันครับที่นินบอกว่าเออเขาน่าจะไม่ปกติเขาเป็นใบ้เราอ้างอิงจากในละครเวอร์ชันนี้ไปแล้วนะมาดูเวอร์ชันปีสามสิบเจ็ดกันบ้างครับไกรทองเวอร์ชันนั้นเนี่ยเขาลงไปนะครับไปในถ้ำไปจัดการกับชาละวันเขาฆ่าเลยนะชาละวันตายแล้วเอาตัวของตะเภาทองเนี่ยขึ้นมาตอนนั้นก็ ไม่ได้สติเหมือนกันอ่ะแต่ว่ามีความต่างนะเวอร์ชันนั้นเนี่ยเขาจะช่วยขึ้นมาตอนแบบเย็นๆหน่อย เออฟ้ายังไม่มืดแต่เวอร์ชันนี้ดูเหมือนจะออกมืดๆหน่อยนะอ่ะช่วยขึ้นมาเสร็จทุกคนโอเฮดีใจปรากฏว่าตัวของตะเภาทองเนี่ยก็ไม่ได้สติพอฟื้นตื่นขึ้นมาดูแบบ ดูไม่สดใสเหมือนเดิมอะดูแบบเสื่องๆดูซึมๆอะคุณผู้ชมแล้วไม่พูดกับใครเลยเปลี่ยนชุดแต่งตัวสวยมองหน้าผู้คนได้นะแต่ไม่พูดก็คือเป็นใบ้นั่นแหละสุดท้ายไปถามจากหลวงตาหลวงตาบอกว่าด้วยความที่ ไปอยู่ในถ้ำบาดาลนานไง รังควานเข้าสิงนะครับมีทางเดียวก็ต้องให้ไกรทองช่วยก็มีการทำพิธีจนตะเภาทองกลับมาเป็นปกติและทางอิงย้อนกลับไปอีกนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับของนิทานเรื่องไกรทองที่มีการเปิดเผยผ่านทางหอสมุดวชิรญาณนะครับเป็นเรื่องตอนต้นของไกรทองนะครับก่อนที่รัชกาลที่สองจะทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนะครับมีการเปิดเผยว่าไกรทองเนี่ยก็จุดเทียนระเบิดน้ำนะครับลงไปก็มีการสู้กับชาละวันอันนี้เล่าแบบย่อๆนะไปสู้กันเสร็จปุ๊บอ่าจับชาละวันมัดเอาไว้ครับจากนั้นตามหาตะเภาทองเจอว่าเอายังไม่ตายพาขึ้นมาพอพาขึ้นมาเนี่ยเธอยังแบบไม่ปกติอ่ะก็คือรังควานทับรังควานเข้าสิงนะครับเหมือนเป็นแบบผีดิบพูดกับใครก็ไม่ได้สื่อสารกับใครไม่ได้ลักษณะเป็นใบ้ครับสุดท้ายตัวของไกรทองก็ต้องตามลงไปจัดการชาละวันโดยใช้หอกสัตโลหะเนี่ยจัดการจากนั้นตะเภาทองก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมก็พูดสื่อสารได้นะครับแต่ว่าจากที่เราเคยติดตามในทุกๆเวอร์ชันนะครับตะเภาทองก็ได้เป็นเมียอีกคนหนึ่งของไกรทองด้วยท่านเศรษฐีอาจจะยกให้หรือยังไงเดี๋ยวเวอร์ชันนี้นะครับเรามาติดตามพร้อมกันนินว่าปมความรักก็น่าสนใจนะครับไม่รู้ว่าอาจจะ มีการเปลี่ยนหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจะเหมือนเดิมล่ะเรามาติดตามร่วมกันนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวอย่างที่บอกว่าจะเข้าสู่ตอนที่สามสิบแล้ว พลาดไม่ได้ครับเรามาลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับดินชวนดูสดทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ตื่นมาดูสดนะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูย้อนหลังในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็จะลงคลิปให้ให้เราดูย้อนหลังทาง YouTube ช่องสามเศียรนะครับแนะนำว่ามาดูสดดีกว่าครับจะได้ไม่พลาดจะได้คุยกันรู้เรื่องด้วยแต่ว่าถ้าติดภารกิจหรือว่าพลาดอะไรใดๆจริงๆเนี่ยตื่นไม่ทันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็รอหน่อยครับรอดูย้อนหลังในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีขอบคุณที่มาติดตามและรอคอยนะครับกับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆดินก็หายไปนานเลยนะครับคุณผู้ชมหลายคนก็มาทักถามทักถามกันอ่ะมาแล้วนะครับให้หายคิดถึงดินก็คิดถึงทุกคนเลยนะครับยังไงก็มาพิมพ์คุยนะครับและขอบคุณที่ยังคงติดตามกันอยู่ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับชวนติดตามทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมเราพบกันครั้งหน้านะครับดินกลับมาประจำการแล้วสวัสดีครับ